ครับสวัสดีครับวันนี้ก็นะครับ มายามหนูกันนะครับผม ใส่ไว้เมื่อวานนะครับ ฝนตกครับผม นะครับ ลงตรงไหนเราทีนี้ นะครับ ถึงที่ลงแล้วครับผม ฝนตกครับอย่างแรงเลย ครับมาดูกันว่าจะหมานไม่หมานนะครับผม ตอนนี้ก็ตีห้า สี่สิบครับตีห้าสี่สิบหน่อยๆครับผม ครับ มาดูกันว่าจะหมานไหมครับผม โอเคครับ ครับ เออน้ำท่วมหมดเลยครับผม โอ้ นะครับ น้ำท่วมหมดเลยครับ จากเมื่อวานนี้ไม่มี ไม่มีเลยครับ โอ้เขียดครับผม เห็นไหมครับเขียดกำลังร้องเลย โอ้เยอะด้วย ครับ โอ้ เยอะด้วยครับเขียดครับ อ่ะไปดูหนูตัวกันดีกว่าครับผม <laughs> ครับหลังแรกแล้วครับน้ำท่วมไปเรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้ โอ้โห ดูสภาพครับ น้ำท่วมเรียบร้อยครับผม โอ้ โอ้โหข้าว ล้มหมดเลยครับ อื้อหือ หลังนี้ไม่เข้าครับผม หาเจอหรือเปล่าครับนี่ สรุปนะครับ ด้วงสิบห้าหลังครับผม จมน้ำหมดครับผม นะครับ ตรงที่ถ่ายเขียดตอนลงมาใหม่ๆครับผม จากไม่มีน้ำเลยครับ โอ้ สิบห้าหลังจมน้ำหมดเลยพี่น้อง <laughs> เอาครับ เดี๋ยวไปดูหมายที่ต่อไปครับหมายที่สอง เออเป็นยังไงไม่รู้ ไปดูด้วยกันครับผม หมายที่สองนะครับผม ไม่รู้จะเป็นยังไง <laughs> ยาวไปดูครับผม ดูสภาพน้ำท่วม <laughs> จากไม่มีน้ำนะครับผม โอ้ยังจะเอาอีก นะครับไปดูกันครับผม หาตรงนั้นไม่เจอครับผม แต่เห็นป้ายขาวๆตรงนั้นครับผม โอ้ เรียกหลงม่องครับหลงม่อง อ้าวนอนในน้ำเลยครับผม ครับผม โอ้สมกับหานานครับผม อ่ามดขึ้น นะครับ สมกับหานาน นอนในน้ำเลยครับผม ไปดูอีก นะครับเหลือ สิบวันครับฝั่งป่ากล้วยนู่นครับผม ฝั่งนู้นครับผม ไปดูกันครับผม นะครับผมเจอแล้ว นะครับสามหลังสุดท้ายครับผม น่าจะอยู่มากครับเพราะรูอยู่ตรง นู้นครับผมสวยมากเลย มั่นใจครับ เจอ อ้าวเรียบร้อยครับผม ครับผม มั่นใจครับหนึ่งแต้มแล้วครับผม เพราะรูอยู่ตรงนี้ รูอยู่ตรงนี้ อ้าวเบิ้ลสองครับผม นะครับ รูอยู่ตรงนี้ครับผม อ้าว สามหลังครับ ใส่ตรงนี้สามหลังครับผม นี่ครับรูอยู่ตรงนี้ครับผม รูอยู่ตรงนี้ครับผม หลังที่สามครับผม Triple X เลยครับผมถ้าเข้าดอกนี้ครับผม โอ้ ยังไม่เข้าครับผม โอ้ ครับ สามหลังได้สองตัวครับผมแต้มนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปยอดกันอีกทีครับผม เอาละครับก็พอดีครับเสร็จพอดีนะครับสรุปยอดกันนะครับผม บรรยากาศครับผมนู่น มันอยู่ ฝั่งคนนั้นตกแล้วครับฝน เราต้องรีบไปครับฝนจะตกครับผม ดูยอดกันครับผม ครับ สี่ตัวครับ วันที่จมน้ำครับผม ฝั่งนู้นจมน้ำหมดเลยครับผม นะครับได้อยู่นี่นะครับ ก็สี่ตัวใหญ่ๆครับผม ดูครับ ดูเข้าไม่เต็มบ้างครับก็โดนครับ ด้วงของพี่เบิ้มครับ อีสานอีสานพานสปอร์ตครับช่อง YouTube แกครับผม ติดตามบ่วงมันหมานที่ได้ที่แกครับผม นะครับสั่งได้ครับ เพราะว่าบ่วงแกหมานจริงๆครับผม ถึงคนจะไม่หมานแต่บ่วงหมานก็โอเคครับผม นะครับโอเคครับขอ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับผม สำหรับผลงาน ของเช้านี้ครับวันที่ฝนตกพายุเข้าครับ น้ำท่วมนะครับฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับผม นะครับ วันนี้ก็ช่อง สอกินเกลี้ยงก็ขอลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ มาถึงบ้านครับผมฝนตก <laughs> ตกตลอดทางนะครับดีนะเก็บ เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้เกือบ เก็บตากฝนแล้ว